ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะช่วงนี้เขาก็มีการลงพื้นที่ที่จะไป หาแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่นี่แหละเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าไปท่องเที่ยวค่ะสำนักงานการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดอุดรธานีก็ได้บูรณาการภาคีเครือข่ายนะคะก็ได้ลงพื้นที่หารือแนวทางการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานีค่ะเพื่อที่จะรองรับคลื่นประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ ที่วัดป่าดงหนอนตาลหรือว่าวัดโนนตูมสรารามบ้านขมิ้นตำบลกุดสะอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะพระครูอุดรกิติยังเจ้าคณะตำบลกุดสะพระอธิการพิษณุสันตมโนเจ้าอาวาสวัดป่าหนองดงตาลร่วมประชุมหารือกับส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่นะคะก็ได้ช่วยกันประชุมหารือในวันนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งวัดป่าดงหนองตาลนะคะหรือว่าวัดโนนตูมสรารามเนี่ยสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายก็เป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่โบราณค่ะเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของชุมชนค่ะและที่สำคัญนะคะก็มีการขุดพบ ถาวรวัตถุค่ะอาทิใช่ก็คือมีเครื่องใช้ไหโบราณและพระพุทธรูปโบราณค่ะซึ่งกรมศิลปากรภาค 8 เนี่ยจังหวัดขอนแก่นและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงก็ได้ตรวจสอบแล้วก็ประเมินอายุได้ประมาณ 350 ถึง 450 ปีค่ะ
ค่ะ
ในปัจจุบันนะคะวัดป่าดงหนองตาลเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวนะคะได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากค่ะและในอนาคตก็อาจจะเป็นกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของจังหวัดอุดรธานีค่ะไม่แพ้บ้านเชียงเลยเพราะว่า
ค่ะ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสายมูเป็นผู้ซึ่งเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็คือจะต้องห้ามพลาดในการเดินทางมาท่องเที่ยวค่ะ
อา ค่ะ
ใครที่เป็นสายมูหรือว่าสายทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็สามารถมา
อืม
ท่องเที่ยวที่วัดนี้กันได้ค่ะ
ค่ะ